อันที่1นะครับเรามองว่าธีมในส่วนของ จีนเปิดประเทศ อันนี้ยังเป็นธีมคอหลักใน ช่วงที่เหลือของปีนี้นะครับผมคิดว่าธีมที่ได้ประโยชน์จาก ค่าเงินบาทแข็งค่านะครับซึ่งหุ้นหรือว่ากลุ่มที่ได้ประโยชน์ก็คือกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับซึ่งมีหนี้สกุล US ดอลลาร์เยอะๆนะครับอย่างเช่นตัว B.Grimm EGCO
คุณนิกกลับมาดูที่ตลาดหุ้นบ้านเรานะครับ คุณนิกครับ ตอนนี้หลักทรัพย์กสิกรไทยให้น้ำหนักเป็นตัวตัว selective หรือว่าเป็นธีมไป เพราะว่ามองว่า SET Index บ้านเรามีโอกาสลุ้นใกล้ๆ 1,700 จุดในช่วงปลายปีนี้ เป็นธีมหรือเป็นตัวตัวครับ คุณนิกครับ
เรายังให้น้ำหนักเป็นธีมครับพี่ยุทธนาจริงๆมีประมาณ4ธีมนะครับที่เรายังให้น้ำหนักครับ
ครับ มีอะไรบ้างครับคุณนิก
อันที่1นะครับเรามองว่าธีมในส่วนของ จีนเปิดประเทศ อันนี้ยังเป็นธีมคอหลักใน ช่วงที่เหลือของปีนี้นะครับ อย่างที่เกริ่นไปในช่วงต้นว่ารอบนี้เนี่ย นะครับถึงแม้จะเห็นว่า1เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ทางฝั่งทางการจีนเนี่ยจะมีการออกมาปฏิเสธข่าวชัดเจนนะครับว่าในส่วนของนโยบาย Zero Covid เนี่ยเขายังยืนอยู่นะครับเพราะมันมีข่าวลือออกมา หลายช่วงหลายจังหวะว่าทางฝั่งทางการจีนเนี่ยเริ่มที่จะอาจจะปลดล็อกนโยบาย Zero Covid เร็วกว่าที่คาดนะครับก็คืออาจจะปลดล็อกเร็วกว่าช่วงเดือนมีนาปี66นะครับมีการออกมาปฏิเสธหลายครั้งแต่ดูจากล่าสุดเนี่ยอันนี้ค่อนข้างจะชัดเจนเลยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยทางฝั่งทางการจีนนะครับมีการประกาศนะครับลดระยะเวลาการกักตัวนักท่องเที่ยวขาเข้าจากเดิม10วันเหลือ8วันผมคิดว่าตรงนี้เนี่ย ปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นการที่เรียกได้ว่าผ่อนคลายนโยบาย Zero Covid อ้อมๆแล้วก็เป็นเทรนด์ที่ดูเหมือนว่าน่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นเพราะว่าดูนะจากปัจจุบันเนี่ย ทั้งตัววัคซีน mRNA เนี่ยนะครับซึ่งมีการ approve แล้วในฝั่งอินโดนะครับในส่วนของฝั่งจีนนะฮะ ผมคิดว่าเราเริ่มเห็นกระแสการผ่อนคลายให้มีการฉีดวัคซีน mRNA ในส่วนของต่างชาติที่อยู่ในจีนเนี่ย ซึ่งระยะถัดไปเนี่ยผมคิดว่าปีหน้าอาจจะเห็น ความชัดเจนมากขึ้นนะครับวัคซีนน่าจะมีพัฒนาการดีขึ้น การเปิดประเทศเนี่ยในฝั่งของจีนเนี่ยผมคิดว่าเผลอๆอาจจะเร็วกว่าคาดนะครับดังนั้นเนี่ยหุ้นที่ลิงก์กับจีนเนี่ยนะครับซึ่งยังไม่ได้ตอบรับข่าวบวกมากนักนะครับช่วงที่ผ่านมาคือตอบรับว่าอาจจะผ่อนคลายนะครับแต่ถ้า step ถัดมาเนี่ยมีการผ่อนคลายแบบจริงจังเนี่ยผมคิดว่าหุ้นอย่างกลุ่มโลจิสติกอย่าง JWD นะครับกลุ่มโรงพยาบาลที่ลิงก์กับธุรกิจหรือผู้ป่วยจากจีนอย่างตัวโรงพยาบาลเอกชัย EKH นะครับหรือแม้แต่ในส่วนของตัวกลุ่มเดินเรือเทกองอย่างตัว PSL นะครับน่าจะได้ประโยชน์ อันนี้จะเป็นธีมนะครับที่ลิงก์กับจีนแล้วก็อีกเสริมอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่ม packaging ก็คือตัว SCGP อันนี้จะได้ประโยชน์จากจีนเปิดประเทศโดยตรงอันนี้คือธีมแรกครับ
ครับธีมแรกเป็นจีนเปิดประเทศนะครับ นะเช่น JWD EKH PSL Precious Shipping และ SCGP นะครับในเครือของปูนซีเมนต์ไทยนะครับ นะธีมที่2เป็นธีมไหนครับคุณดิครับ
ผมคิดว่าธีมที่ได้ประโยชน์จาก ค่าเงินบาทแข็งค่านะครับซึ่งหุ้นหรือว่ากลุ่มที่ได้ประโยชน์ก็คือกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับซึ่งมีหนี้สกุล US ดอลลาร์เยอะๆนะครับอย่างเช่นตัว B.Grimm EGCO นะครับผมคิดว่าอย่างที่เราฉายภาพไปเมื่อกี้นะครับว่าเรามองว่าเงินบาทเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะแกว่งตัวแข็งค่านะครับจากภาพของเงินเฟ้อที่ผ่านพีคนะครับแล้วถ้าเกิดไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์เนี่ยนะครับผมคิดว่า ภาพของเศรษฐกิจในประเทศที่เราเริ่มเห็นตัวดุลบริการดุลบัญชีเดินสะพัดที่เริ่มกลับมาเป็นบวกในตรงนี้ก็จะหนุนให้บาทแข็งค่าต่อซึ่งกลุ่มโรงไฟฟ้า SPP นะครับ IPP อย่าง EGCO SPP อย่าง B.Grimm เนี่ยนะครับน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับแล้วก็ราคาหุ้นเนี่ยนะครับก็ยังมี upside จาก high ของปีนี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับผมคิดว่าน่าสนใจครับ
ครับธีมที่2หุ้นที่คาดว่าน่าจะได้ประโยชน์จากเงินบาทแข็งค่าเช่นหุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับดอกจันไปที่ B-Grim Power และ EGCO บริษัทผลิตไฟฟ้านะครับขยับต่อมาเป็นธีมที่3ครับคุณนิกครับ
ผมคิดว่าอีกธีมหนึ่งก็คือในส่วนของหุ้น small cap นะครับคือโดยภาพรวมเนี่ยนะครับหลังจากที่เราเห็นข่าวช่วงวันหยุดที่ผ่านมาช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับหุ้นที่มีปัญหาเนี่ยทำให้บรรยากาศของหุ้น small cap เนี่ยนะครับหลังจากนี้ผมเชื่อว่าการปล่อยเครดิตการปล่อย margin ของแต่ละโบรกเกอร์เนี่ยน่าจะมีความคุมเข้มมากขึ้นนะครับ
อืม
หุ้นในกลุ่ม small cap เนี่ยนะครับโดยภาพรวมน่าจะเสีย sentiment แล้วก็ราคาหุ้นเนี่ยอาจจะถูก ขายทำกำไรออกมานะครับ แต่อย่างไรก็ตามผมมองว่าตรงนี้เนี่ยเป็นจังหวะทยอยสะสมหุ้นที่เรียกได้ว่าราคาหุ้นเนี่ยกองอยู่ในโซนล่างแล้วก็เป็นหุ้น small cap ที่ earning เนี่ยมองไปปีหน้ายังเห็นการฟื้นตัว ผมคิดว่าอย่างตัว
อืม
D-Dental นะครับ ปรับลงจากจุดสูงสุดเนี่ยเกือบ 33% นะครับเทียบกับ outlook กำไรไตรมาสที่3ประกาศมาทำ
ครับ
new high Q4 เนี่ยนะครับผู้บริหารมีการปรับเป้าทั้งปีเพิ่มขึ้นเป็น750ล้านนะครับจาก700ล้าน Q4 ทำ new high ต่อแล้วมองไปปีหน้ายังเห็นการ growth การเติบโตเนี่ยD-Dental ซึ่งเป็น small cap เนี่ยผมคิดว่าราคาหุ้นที่ย่อลงมาเนี่ยน่าสนใจ คามาด SNNP นะครับกำไร Q3 Q4 เนี่ยเห็นการฟื้นตัวนะครับผมคิดว่าเซตเหล่านี้นะครับอาจจะเป็นจังหวะทยอยสะสมนะครับ รวมถึงตัวคลินิกด้วยนะครับแล้วก็ตัวอื่นๆอย่างตัว Singer SK นะครับ กลุ่มเราเนี่ยรายชื่อที่ผมไล่เรียงไปเนี่ยเป็น small cap ที่ราคาหุ้นเนี่ยถูกกดลงมาเยอะนะครับเทียบกับพื้นฐานที่ยังเห็นการฟื้นตัวครับ
ครับ ครับ D Dental SNNP ศรีนานาพร คามาด นะครับคลินิกที่เพิ่งเข้าตลาดนะครับ แล้วก็ซิงเกอร์หุ้นนักร้อง ซิงเกอร์นะครับซิงเกอร์แล้วก็ ASK เอเชียเสริมกิจลิสซิ่งนะ เป็น small cap ที่ราคามันย่อลงมาจาก นะ side effect เรื่อง more return เนี่ยก็เป็นจังหวะในการทยอยสะสมกันละกัน นี่เป็นธีมที่ 3 ไปปิดท้ายกันที่ธีมที่ 4 ครับ คุณนิกครับ
จริงๆผมคิดว่าภาพของ bond yield หรือดอกเบี้ยที่เริ่มปรับลงนะครับอันนี้ชัดเจนเลย bond yield 10 ปีบ้านเราตอนนี้ลงมา 2.8 แล้วนะครับพี่ยุทธนาจากก่อนหน้านี้ขึ้นไปแต่
ครับ
32 3.2 นะครับแล้วก็ชัดเจนว่าทั่วโลกเนี่ยทั้งฝั่งสหรัฐทั้งอายุ 2 ปี 10 ปีเนี่ย bond yield หรือว่าตัวผลตอบแทนพันธบัตรเนี่ยเป็นเทรนขาลงนะครับก็ตรงนี้เป็นตัวสะท้อนว่ามุมมองตลาดมองว่าดอกเบี้ยเนี่ยนะครับน่าจะไม่ได้เร่งขึ้นนะครับหรือว่าอาจจะเห็นเทรนการชะลอการขึ้น ดังนั้นเนี่ยกลุ่มการเงินที่ถูกกดลงมาในช่วงก่อนหน้าอย่างที่ผมเกริ่นไปในช่วงต้นรายการนะครับว่าเรายังมีมุมมองเชิงบวกกับกลุ่ม Finance นะครับผมคิดว่า กลุ่ม Finance ก็แบ่งเป็นทั้ง 3-4 Category นะผมยังมีมุมมองเชิงบวกกับ
อ๋อโอเค
AMC อย่าง BAM แล้วก็ ตัวบัตรเครดิตอย่าง AEON นะครับ
ครับแบมกับ AEON นะครับเป็นตัวหลักๆนะครับในธีมที่4นะครับแบมกับ AEON นะครับนะธีม bond yield ลดลงน่าจะชะลอการนะขึ้นดอกเบี้ย Finance ที่น่าสนใจมีแบมแล้วก็ AEON นี่คือ4ธีมนะครับคุณนิกครับ ชมย้อนหลังหลักสูตรของ Money Plus ออนไลน์หลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่งหรือมากกว่านั้นใน 11 หลักสูตรของเราก็เชิญนะครับถ้าสนใจก็สแกน QR code ครับ สแกน QR code อย่างเดียวเลยนะครับสแกน QR code นี้หรือติดต่อทาง LINE ID ไม่ว่าท่านจะสนใจ Money Plus ออนไลน์ย้อนหลังทั้ง 11 หลักสูตรเสื้อ Money Shirt หรือหนังสือจากสำนักพิมพ์ Think Beyond แล้วท่านประสงค์จะสั่งผ่านรายการ Money Plus Special ของเรา ก็เชิญได้ผ่านทาง QR Code ที่เห็นนี้สนใจก็เชิญได้เลยนะครับ